สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ถังขยะของกบนะครับ รุ่น MS 8009 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่าเวลาถอดเพื่อจะไป เทขยะนะครับ บางทีตัวถังเนี่ยมันดีดออกมาแล้วใส่เข้าไปแล้วกบไม่หมุนนะครับ <coughs> สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า กบตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เซ็นเซอร์เห็นเป็นเล็กๆตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นเล็กๆตรงนี้อยู่ ตรงนี้มีหน้าที่ที่จะ ทำให้กบหมุนหรือไม่หมุนหมายความว่าถ้าเผื่อตรงนี้ถูกกดลงไป นะครับ แล้วเรากดดินสอก็คือกด แท่งดินสอลงไปแกนนี้ก็จะยุบลงไปด้วยตรงนี้ยุบลงไปด้วยถ้ายุบลงไปทั้งสองอันเนี่ย แกนตัวนี้จะหมุนนะครับ แกนตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะมีแกนที่เป็นเหล็กอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เราลองดูนะครับ สมมุติว่า ในการใช้งานจริงนะครับ เรากดตัวนี้และกดนี้ เห็นนะครับ ยังไม่ลง นะครับมันจะหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่กด กดแต่ดินสอลงไปยังไงก็ไม่หมุนครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราใส่ถังขยะตัวเนี้ย แล้วบริเวณ <coughs> ผิวบริเวณเนี้ย กดตัวนี้ไม่สนิทนะครับ กดแกนนี้ไม่สนิทหมายความว่ากบจะไม่หมุนนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใส่นะครับก็เริ่มจากตัวแกนนะครับแกนที่ให้มาเนี่ยก็จะมีแกนเหล็กข้างในด้วยนะครับก็ใส่เข้าไปใน แกนพลาสติกแบบนี้นะครับ ในช่องนี้จะมีบากเห็นไหมครับก็จะตรงกันกับบากตรงนี้นะครับเอาด้านกลมลงไปเลยนะครับ <coughs> เอาด้านกลมลงไปก่อน ขยับให้ตรงกันนะครับ และเช็คโดยการกดลงนะครับถ้ากดแล้วมันยุบตัวได้แบบนี้ถูกต้องนะครับแสดงว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้ปกตินะครับเพราะเซ็นเซอร์มี2จุดคือจุดนี้กับตรงนี้นะครับต้องยุบตัวได้ทั้งคู่นะครับ พอยุบแล้วจะหมุนแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ต่อไป ตัวใบนะครับ กับตัวกรง เอาใบกับกรงเนี่ยใส่ด้วยกันนะครับ ด้านนี้อยู่ล่างนะครับก็คือใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ จากนั้นสังเกตนะครับก็จะมีตัวอันเนี้ย เป็นตัวยื่นๆออกมาเงี้ยครับ มันก็จะต้องเข้ากับตัว ร่องที่บากไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะมีร่องที่บากอยู่ อาจจะมองไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับ ก็เอาประกบเข้าหากันนะครับและดูบากด้วยนะครับดูบากที่แกนให้ตรงกันนะครับ ถ้าตรงร่องแล้วมันจะเข้านะครับ ขยับนิดหน่อยให้มันตรงนะครับ แล้วก็บิด อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ถังขยะ ถังขยะเขาก็จะมีบากของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ถังขยะจะมีบาก ตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมีบากอยู่ ก็จะตรงกับบากของ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีบาก ก็หมุนบากให้ตรงกัน หมุนบากให้ตรงกันแล้วก็ใส่นะครับ ก็จะอยู่นะครับ สังเกตก็คือ มันจะแนบสนิทแบบนี้นะครับ จะแนบสนิทแบบนี้ เราก็ปิดฝา ถ้าใส่แล้วปิดฝาไม่อยู่นะครับ แสดงว่าใส่เบี้ยวนะครับ หรือไม่สนิท อันนี้ปกตินะครับ แต่บางทีเนี่ยปิดฝาได้แล้ว แต่ปิดแล้วมันขบกัน รู้สึกว่ามีการขบกันก็ต้องมาดูนะครับ เนี่ย ถ้าตรงนี้มันมีช่องใดช่องหนึ่งที่ห่าง ก็คือตรงนี้ห่างกว่าตรงนี้แสดงว่าเบี้ยว แต่ถ้าระยะห่างตรงนี้เท่ากันหมด แสดงว่าใช้ได้นะครับ ก็พร้อมที่จะเหลาแล้วนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะลองเหลานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องปรับเสมอนะ บางทีเราบิดไว้เนี่ยแล้วช่องตรงนี้ <coughs> มันอยู่ครึ่งๆกลางๆครับ บางทีงง เอ๊ะทำไมใส่ดินสอไม่เข้านะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ ช่องมันปิดอยู่ ถ้าเรา ไม่บิดให้ถูกต้องแล้วช่องมันก็จะปิด ก็จะเหลาไม่ได้ นี่เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ ทีนี้เราลองเหลาดูนะครับ นะครับ ก็จะได้ดินสอที่เหลาเสร็จสวยงามนะครับ ก็ฝากวิธีการ ใส่ ตัวถังขยะไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ